งานกีฬาเขาแล้ว
ฮะ
งานกีฬาเขาเหรอ
ไม่ขาย ขายดีไหม
ว่าค่ากันได้อยู่
ดีดี
รถซาเล้งเยอะแยะหมดตังค์ เขาเก็บ300มั้ย
เนอะ
300นี่ตลอดงานนะ5 วันเลยนะ
เอาไม่มี5 วันแล้ว
แข่งกัน5 วันเลยเหรอ
นี่ฮะ5 วันเลยดิ
เราก็นึกว่าเขามีตลาดนัดเห็นรถเยอะ
ไม่ไปล่ะ ตอนนั้นก็มีกีฬา
ๆแข่งกีฬากัน
5 วันเขาเก็บ300เองซาเล้งอะซาเล้งอะนะ แต่พวกเขาเก็บ600
โอ้
อืม
ตอนนี้เลิกแล้วใช่ไหม
หืม
ตอนนี้มีปะ
ไม่มีพูดถึงตอนเช้าตอนเช้าถึงประมาณบ่าย 2บ่าย 3ไง
อ๋อ
ฝนลงเม็ดแล้ว
ไม่มีรถโรตีสักคัน น่าไปค่ายอยู่โรตีอ่ะ
โอ้น่าจะพรุ่งนี้ไปดูก่อน
เออ
พรุ่งนี้ไปดูก่อน
เอ้า
มีที่ปะ
นี่ที่แยะขับซาเล้งเราซาเล้งเราไม่กลัวอะไร
ไม่กลัวละ
เออ
อันนี้ถ้าไปเนาะไม่ให้300ไม่ให้200เอาแค่50 บาทเอาก็เอาแม่ก็นู่นกลับ
ก็เหมือนกับวันละ50 บาทนั่นแหละ5
ฝนตกแล้วสิ
อืม
วัน300อะ
เราก็ไม่ได้ไปทุกวันหรอก
เออ อ่ะเราเครียดตังค์แล้วไม่ไปก็แล้วแต่เรา
อืม
เขาค่ายอะไรเจ้านั้น
น้ำอะไรอะไรกล้วยทอดอะไรอะไรให้จ้ะอร่อยเนอะ
อืม
มาฝรั่งมาฝรั่ง
โอ้ฝนตกแล้วเว้ย
<laughs> หมดแล้ว
ไปรอดไหมเนี่ยไม่ได้เอาหมวกมาเลย
นี่จ้ะ
อ่ะ ไอ้เขียว มาอะไรนะ จะไปบ้านแล้ว เขียว
จ้ะ ไปกันนึง
จะไปแล้วลูกจะไปแล้ว ให้กระดูกอ่ะ โอ้โหจำได้เหรอ จำได้วันนั้นให้ใช่ไหม อือหือ วันนี้ไม่ได้ซื้อไก่ลูกวันนี้ไม่ได้ซื้อไก่วันนี้มาเอาข้าวหมู
ไอ้แค่อันนึงมาแล้วอันหนึ่ง
ใช่
อ่ะ
อ้าวป้า
อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ซื้อโรตี
อ้าว ไปเร็ว เดี๋ยวมันคาบไปมันไม่คาบเดี๋ยวจะเอาไปนั่นไป ไป ไปเลย ไม่ไปเดี๋ยวจะเอาคืน ได้มันเข้าต้มจนเปื่อยแล้ว มันอ่อนหมดแล้วไปไป ไม่ไปเอาคืนเลยนะ มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรถชน กินนะกิน ตายแล้ว รถนะ ไปแล้ว เร็วเลย อ่ะ เดี๋ยวก็รถเหยียบจนได้หรอกอ่ะ เกะกะก็อีก มาเร็วโอ้ยรถ
โอ้ มาเร็ว
มา
จะลูกนะ
มาเร็ว
โอ้แล้วเป็นของแล้วเป็นแม่ด้วย
มันแข็งนะมันจะไม่มีเนื้อเลยมันจะกินได้ไหมเนี่ยข้าวไม่ได้เอามา เขาให้มาเอาไอ้นี่ก็เลยมาเอา เอาแล้วอ่ะ
เออ
มันก็กลัวอีก
กิน ต้องให้กินธรรมดาเข้ากันทั่วด้วย
อ่ะนี่
ตัวป้าเราก็นี้แล้ว
เอามันกลัว มาเอานี่มา
เดี๋ยวมากิน
ไปแล้วไปแล้ว